มาทางนี้ โอ้รถไฟญี่ปุ่นด้วย ครับขณะนี้นะครับนักข่าวบ้านนอกก็เดินทางมาถึงนะครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ลงเรื่องเมื่อเช้าพอดีผมอยากกินทุเรียนใต้นะครับ เพราะวันนี้ก็เลยมาเจอนะครับที่ ไอ้ตรงนี้ตัวอำเภอห้วยยอดนี่ไปทางไหนครับ ไปทางนี้ไหมคือเลยมาแล้วเดี๋ยวจ่ายค่าทุเรียนเงินครับผม ตุย นะครับนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอห้วยยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ ตำบลปากแจ่มอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนครนะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนใต้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ทางโคราชเนี่ยก็จะเป็นพวกทุเรียนจันทร์ทุเรียนอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับ มาตรังทั้งทีผมก็ต้องมากินทุเรียนใต้นะครับนี่ครับมาอุดหนุนนะครับพ่อค้าที่อำเภอห้วยยอดนะครับ ที่นี่สะอาดนะครับ บ้านเมืองสะอาดมากเลยนะครับ ดูสองข้างทางนะครับ แล้วก็บรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื่องจากว่าจะคล้ายๆที่โคราช หรือว่าคล้ายๆที่เขาใหญ่จะมีภูเขา นะครับ ที่อำเภอห้วยยอดนี่จะเป็นภูเขาเดี๋ยวผมจะถามพ่อค้านิดนึงแล้วแถวนี้มันมีทะเลไหมอ่ะ ถ้าอำเภอห้วยยอดนี่ไม่ใกล้ไม่มีทะเลใช่ไหม
ครับมีอำเภอสีเกา
โอ้ต้องไปทางนู้นอีก
ครับอำเภอสีเกาอำเภอกันตัง
โอ้ครับ
อำเภอปะเหลียน
ที่ อำเภอห้วยยอดนี่จะไม่ติดทะเลนะครับ แต่พอดีว่าผมจะมาหาเพื่อนที่ ตำบลปากแจ่มเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ปากแจ่มวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมวันนี้มาอุดหนุนทุเรียนใต้กันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปที่ตำบลปากแจ่มกันครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันนอกเดินทางมาจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวเมืองตรังนะครับ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวจะพาไปกินหมูย่างเมืองตรัง แล้วก็จะพาชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับ ในเขตนะครับ จังหวัดตรังกันนะครับ วันนี้เรา ลงใต้กันนะครับ อยู่กับนักข่าวบ้านนอกครับ